วงคอเขาดีครับเขาจะยืนเชิดแบบ
ค่ะ เชิดจริงๆใช่
สง่าสวยเหมือนนางงามครับเสาหน้าเขาคมครับอันนี้เขาเรียกเสาหน้าคมครับแล้วเขามีขนงตาครับดวงตาเขากว้างครับ
นี่ เหมือน
เขาจะมีเสน่ห์
เราชมพ่อพันธุ์ของหนุ่มอุทัยไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาชมแม่พันธุ์กันบ้างนะคะว่าเขาจะมีความใหญ่ความโตขนาดไหนอันนี้คือแม่ถุงเงินใช่ไหมคะน้อง
ถุงเงินครับ
อันนี้คือน้องแซมนะคะถือว่าเป็นผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านนะคะที่คอย ดูแลฟาร์มด้วยใช่ไหมคะน้องแซมเขาได้มาทางพันธุกรรมทางด้านไหนอะคะน้องแซม
ครับ ตัวนี้ได้พันธุกรรมมาจาก แม่เหลืองครับแม่เหลืองเป็นควายเหล่าอุทัยครับออกมาจากบ้านผู้ใหญ่เอ็มครับลุงว่าวทับทัน
อ๋อ เหล่าของ ลุงว่าว
ครับเป็นเหล่าเก่าครับ
โอ้ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งท่านเลยนะคะเนี่ยแม่เหลืองแล้วก็มาทาง
ใช่ครับ แม่เหลืองผสมกับเจ้าสตางค์
สตางค์
ครับมาเป็นถุงเงิน
พ่อเขาเป็นสตางค์ใช่ไหมคะน้องแซม
ครับผม
ทางสายไหนอะคะน้องแซม
สตางค์ก็เป็นลูก ป่าเงินกับแม่งามครับเป็นพี่ชายของจันสง่าครับ
แม่ถุงเงินนี่คือเป็นลูกของสตางค์
ครับผม
สตางค์นี่เท่ากับว่าเป็นพี่ชายของจันสง่า
ครับผม
อ๋อนี่นะคะคือ DNA เรื่องโครงสร้างของเขามาทางดีทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็มีทางพันธุกรรมที่ชัดเจนก็คือเป็นมีเหล่ามีกออย่างแม่เหลืองนี่ก็เป็นเหล่าของลุงว่าว
ครับ ลุงว่าวครับบ้านผู้ใหญ่เอ็มครับ
ใช่อุทัยธานีเหมือนกันเท่ากับอย่างเงี้ยเราไปเจอเขายังไงคะถุงเงินตัวนี้
ใช่ครับ ถุงเงินพอดีเสี่ยเขาไปเที่ยวเจอครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านจ่าเบิร์ดซื้อมา
อ๋อจากเบิร์ดชัยนาท
ครับ
เข้ามาอยู่ในสังกัดเรานี่ประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ย
มาได้ปี62ครับ
62
ใช่ครับ
แต่ คุณแม่มองดูเหมือนตัวนี้ได้มีรางวัลการันตีมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีการประกวดที่ไหนอะคะน้องแซม
งานลุ่มแม่น้ำอุทัยธานีครับ
ปลายปีธันวาเดือนธันวาปี 63อันนี้คือได้รางวัลฟันแท้
63ครับ 1คู่ถึง2คู่ครับ
อ๋อ1คู่ถึง2คู่โอ
ครับผม้
อันนี้คือได้รางวัลชนะเลิศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าที่ผ่านมาไม่กี่ปีเองนะคะสำหรับถุงเงินตัวนี้แล้วอย่างเงี้ยเรามีความประทับใจอะไรในตัวถุงเงินนะคะน้องแซม
ตัวนี้คือเสาหน้าเขาดีครับมีแบบเขาเปิดสวยครับคือเป็นอัตลักษณ์ควายไทยสมัยเก่าครับแบบหน้าเสาหน้าเขาดีเสาหน้าเขาไม่หักครับขนงตาเปิดกว้างครับตัวนี้ครับมีไพลีเขานะครับและเล็บเขาดีครับไม่พันธุกรรมเล็บคือแบบไม่ต้องแต่งนะครับเล็บ แบบเล็บหนากะลาคว่ำเลยครับตัวนี้ยืนดีครับทรงดีครับบ่าหน้าเขาหนาครับ
ช่วงบ่านี้ก็คือเป็นช่วงไหล่ช่วงระหว่างตรงนี้นะคะช่วงบ่า
มีมะพร้าวเห้า ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะคะดูโครงสร้างของเขาอย่างที่น้องแซมบอก
คือบ่าหน้าเขาหนาครับหนาหน้าหนาหลังครับควายตัวนี้ครับ
ค่ะ ก็
แล้วช่วงหลังเขาแบบตรงครับคอเนี่ยเขาเชิดตลอดครับคล้ายๆควายคอกวางอะครับ
คือเท่ากับว่าหนึ่งเรื่องโครงสร้างของเขาความหนาของเขาได้มาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหและความสูงของเขานี่สูงประมาณเท่าไหร่คะดูแล้วนี่สูงกว่าเหมือนจะสูงกว่าคุณแม่เลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ150ครับ
โอ้ ทำไมเขาดูด้วยผิวเผินนี่เหมือนเขาสูงกว่าแม่อีกนะคะเนี่ยคือแบบว่าตอนนี้คุณแม่สูง160แต่ดูโอ้โหช่วงไหล่ของเขาอย่างที่น้องแซมบอกคือไหล่ของเขาค่อนข้างที่จะ
<laughs>
กว้างแบบเป็นความสวยของเขาในตัวของเขาดูหน้าอกดูอุ้งมะพร้าวของเขานะคะ
ใช่ครับ
อย่างที่น้องแซมบอกคือนี่เล็บเท้าของเขาเป็นกะลาคว่ำ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ถุงเงิน
เล็บหนากระลา
นะคะดูหน้าตาของเขาสวยกระบาลเขาของเขาเปิดอย่างที่น้องแซมบอกทุกอย่างหลังตรง
ครับ เสาหน้าเขาดีด้วยครับเสาหน้าดีครับมีขนมคิ้วครบครับ
ค่ะ ครบทุกอย่าง
ใช่ครับ
เราประทับใจหลายๆอย่างอย่างเงี้ยคือเขาค่าตัวเขาก็ต้องไม่ธรรมดาแน่เลยค่อนข้างไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะว่ามีความสวยความ
ครับ เพราะว่าได้มาก็หลักล้านแล้วครับ
เขาส่งลูกมาตั้งแต่มาอยู่กับที่ฟาร์มหนุ่มอุทัยอย่างเงี้ยเขาได้ส่งลูกมา
สอง
บ้างหรือยัง
สองตัวแล้วครับ
2 ตัวแล้วโอ้อันนี้คือลูกของเขาใช่ไหมคะโอ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
้
เขาล้างนมดีด้วยครับฐานนมดีด้วยแม่เนี่ยครับใช่ครับ
เขาบอกว่าแม่พันธุ์ที่ดีหนึ่งจะต้องแบบเรื่องรังนมด้วย
ใช่ครับ
เต้านมจะต้องใหญ่
ใหญ่และเท่ากันด้วยครับเต้านมเขาเสมอกันด้วยครับ
ใช่ต้องวางมือเท่ากันโอ้นี่รายที่2ที่คุณแม่เคยเจอมานะเขาบอกว่า
ใช่ครับ <laughs>
ที่จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีคือรังนมจะต้องใหญ่แล้วก็จะต้องเท่ากัน
ครับแล้วเขา ครับรังนมใหญ่ฐานนมดีครับฐานนมนี่จะแบบ คล้ายๆรังผึ้งอะครับ
ก็คือแล้วก็ ไอเต้านมเขาเรียกว่าอะไรนะจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยดู
เท่ากันเสมอกันครับ
แต่นี่คือเหมือนลูกเขาดูดไปมันก็เลยไม่เท่ากัน
ใช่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 
<laughs> อันนี้คือเป็นแนวใช่ใช่อันนี้คือลูกเขาใช่ค่ะเพราะว่าลูกของเขานี่ประมาณกี่เดือนนะคะน้องแซม
<laughs> มันก็ต้องมีเหี่ยวบ้างครับ <laughs> เพราะลูกเขาดุ ลูกอยู่ที่ประมาณ2 เดือนนะครับ
2 เดือนพ่อพันธุ์นี้ก็คืออยู่ในฟาร์มของเราเลย
ใช่ครับ
โอ้เป็นข้อ
ตัวนี้เขาเป็นลูกของเจ้าไผ่ครับเจ้าไผ่คือเป็นลูกของมณีแดงเหล่าตะคิดหาดสูง
ไผ่ มณีแดงเขาก็พันธุกรรมที่ดีอีกหนึ่งตัวทางสายพันธุ์นี้คือได้โครงสร้างความหนาความใหญ่ของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ความสูงของเขาด้วย
ใช่
มณีแดงนะคะคือที่แน่คือได้เนื้อหนังมังสาของเขาแล้วล่ะ และดูที่นี่หน้าอกของเขาค่อนข้างใหญ่เหมือนเดิมนะคะตัวอย่างถุงเงินอย่างเงี้ยเขาอายุประมาณกี่ปีนะคะน้องแซม
5 ปีแล้วครับ
5 ปีโอ้อย่างนี้เขาก็ส่งลูกไปได้อีกยาวๆเลยสิคะเนี่ย
ครับ ครับผม
โอ้โหถือว่าเป็น แม่พันธุ์ที่ยังสาว
ตัวนี้เขาเป็นเขาจะมีวงคอเขาดีครับวงคอเขาดีครับเขาจะยืนเชิดแบบ
ค่ะ เชิดจริงๆใช่
สง่าสวยเหมือนนางงามอะครับแล้วก็บ่าหน้าเขากว้างครับ การยืนฐานยืนเขาดีครับ
ดูอย่างที่น้องแซมบอกนี่การรากฐานที่มั่นคงมาก
ใช่ครับ
นี่ดูช่วงที่สันคอของเขาความนิ่งของเขานี่อย่างที่น้องแซมบอกคือช่วงนี้นี่นะคะจะเป็นช่วงไหล่ของเขา
ใช่ครับ
ที่น้องแซมบอกคือไหล่จะต้องกว้างนี่นะคะแล้วก็ช่วงนี้หลังจะตรงบั้นท้ายของเขาคือหน้าตาของเขาอย่างนี้เขาเรียกว่าเขาอะไรนะคะน้องแซม เขาของเขาช่วง
อ๋อไพลีเขาแล้วก็ใช่ครับ
ไพลีเขา
แล้วเขาเปิดครับ
ค่ะหน้าตาจมูกเขาโด่งมากเลยนะคะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ
ครับเสาหน้าเขาคมครับอันนี้เขาเรียกเสาหน้าคมครับแล้วเขามีขนงตาครับดวงตาเขากว้างครับ
นี่ เหมือน
เขาจะมีเสน่ห์
เสน่ห์ของเขาจริงๆ
เหมือนคนเขียนคิ้วนะ เหมือนคนเขียนคิ้ว
โอ้อย่างที่น้องใช่ตรงนี้เนาะที่น้องแซมบอกตรงนี้
ใช่ ครับ ใช่
โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ขนมอะไรนะคะ
ขนงตาครับ
ขนมตามเป็นชั้นๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ พี่เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs>
ว่าเหมือนขนตา
อันนี้เสาหน้าก็เหมือนผู้หญิงที่แบบเวลาเขาแต่งหน้าเขาต้องทำจมูกอ่ะ
ค่ะ หูจมูกเขาเป็นสันจริงๆเลยนะคะดูหน้าตาของเขาสวยสวยไหมพี่เต๋อ
ใช่
สวย
สวยพี่เต๋อชอบไหม
แล้วกระเพาะปากเขาดีด้วยครับตัวเนี้ยกระเพาะปาก
กินเก่ง ต้อง
กระเพาะปากเขาสวย
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยกระเพาะปากเขาสวยครับเขาไม่บานจนเกินไปเขามีกระเพาะปากที่รับกับหัวแล้วก็หน้าครับ
โอ้ อือฮึ
ใช่ครับ
อันนี้คือเหมือนเป็นได้ความรู้อีกหนึ่งช่องทางเลยนะคะเนี่ยคือคุณแม่ก็เพิ่งว่าเพิ่งไม่เคยไปแต่ละที่ไม่เคยสังเกตเรื่องขนมอะไรนะขนมควายตรงนี้ตรงเหมือนคิ้วอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ เพิ่งจะสังเกตเหมือนกันแล้วเนี่ยมีความสวยในตัวของเขาจริงๆเลยค่ะดูนี่แล้วก็ช่วงลำคอของเขาถุงเงินตัวนี้เขามีอัตลักษณ์ที่ครบเลยใช่ไหมคะน้องแซม
ใช่ครับปากคาบแก้วครับมีฟันที่เสมอกันและฟันซี่ใหญ่ครับ
ค่ะ
ส่วนมากฟันบางตัวเป็นฟันหนูฟันเล็กฟันห่างฟันไม่เสมอกันอันนี้เขาฟันเสมอกันและฟันใหญ่ครับเป็นควายไทยครับฟันใหญ่ครับ
อืม ค่ะ อืม อ๋อเป็นควายไทยเป็นควายพื้นบ้านดั้งเดิมของชาวจังหวัดอุทัยธานีเลย
ใช่ครับเป็นควายปักอะครับ
อ๋อ ก็คือควายป่านี่คือหมายถึงควายที่ดั้งเดิมเป็นควายเหล่าเก่าๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับใบหูขาวมีควายอุทัยจะมีขนที่หัวยาวค่อนข้างยาวและขาวครับ
เขาบอกว่าควายอุทัยที่มี ขนที่ยาวอย่างเงี้ยหนึ่งเพื่อป้องกันยุงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ป้องกันยุงป้องกันแมลงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่างนี้คือเท่ากับว่าเป็นควายที่ดั้งเดิมอย่างที่น้องแซมบอกเป็นควายเหล่าพื้นบ้านของอุทัยธานีเลย
ใช่ครับ
การยืนของเขานี่การยืนสง่ามากเลยนะคะอย่าง ดูทั้งเล็บเท้าดูอุ้งมะพร้าวคือครบทุกอย่างมีคาดที่ลำคอนี่นะคะ
อ่องคอชัดเจนครับสองอ่องครับ
ชัดมากเลยสองส่งลูกที่ดีต้องดูหน้าอกของเขาด้วย
ใช่ ใช่ครับมะพร้าวห้าวมันเขาจะย่อนยานแล้วเขาสวยตัวเนี้ยมะพร้าวห้าวเขาสวยครับเขาไม่ยานจนเกินไปหรือว่าแบบเล็กจนเกินไปอะครับ
ค่ะ เขาก็มีความกว้างของในตัวของเขา
ใช่ครับเขากว้างรับกับบ่าเขาไงบ่าเขาก็อกเขากว้างรับกันครับ
โอ้คุ้มกับค่าตัวที่มาจริงๆเลยนะคะคือความสวยทุกสัดส่วนของเขาเลยการทรงลูกที่ดีทั้งหน้าอกของเขาแล้วก็รังนมของเขาคือสองอย่างนี้คือเขาคนโบราณเขาว่าไว้เหมือนกันตามเหล่ารุ่นปู่รุ่นตารุ่นยายเขาบอกว่าการที่จะมาเป็นแม่พันธุ์ที่ดีต้องดูที่หน้าอกของเขาด้วยดูอุ้งมะพร้าวของเขาด้วยว่าถ้าอุ้งมะพร้าวใหญ่นี่ก็เท่ากับการส่งลูกที่ดีด้วยคือเลี้ยงลูกที่ดีมากๆเลยอะค่ะแต่อย่างแม่ถุงเงินตัวนี้คือหนึ่งได้ทั้งอุ้งมะพร้าวดีแล้วก็รังนมที่ดีปากตัวนี้สวยอย่างพี่เต๋อจำนมเขาได้ไหมกล้าจับไหมพี่เต๋อ
มะพร้าว ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ลองดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อนโหนี่ลูกของเขามานี่ลูกของเขานี่เป็นเพศผู้
ครับ
ชื่ออะไรอะคะน้องแซม
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ <laughs> ครับ
อ๋อตัวนี้นะคะคือลูกของเขานี่นะคะลูกเป็นลูกของ
ไม่ตัวนี้
ลูกของเจ้าไผ่ครับเป็นหลานของมณีแดงครับลูกเขากระเบนหางดีนะครับกระเบนหางจะใหญ่ค่อนข้างใหญ่ครับ
เจ้าไผ่ อืม อืม
แล้วก็บั้นท้ายครับตะกุยหลังไม่แทรกนะครับตะกุยหลังเขาจะส่งมาที่หางครับก็เลยทำให้ตูดสวย
อืม เออใช่แต่บ้านท้ายของเขาสวยจริงๆนะคะตัวนี้บ้านท้าย
อ่าใช่ ใช่ครับเป็นเหลี่ยมสวยแล้วก็หลังแค่หลังเขาดีครับ
อืม
เพราะว่าสายมณีแดงเขาจะเป็นค่อนข้างลำตัวยาวและเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่ ใช่แล้วใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใหญ่มีความใหญ่ของเขาด้วยมัน มันดีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลำตัว สูง
ครับ
สูงด้วยใหญ่ด้วย
แล้วมาบวกสายเจ้าเนื้อทางแม่ด้วยครับ
เจ้าเนื้อจริงๆตัวนี้
<laughs>
สายทางแม่จริงๆเลยตัวนี้คือสายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่อย่างเงี้ยคือใหญ่ทั้งคู่ใหญ่กับใหญ่อย่างเงี้ยถึงแม้ว่าทางพันธุกรรมอาจเป็นลูกของเจ้าไผ่ก็คือทางเหล่ามณีแดง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็มาบวกกันความใหญ่นี้หูอย่างนี้พี่มองข้ามไปอีกหนึ่ง step เลยเหมือนกันนะคะคือเขาจะต้องมีทั้งโครงสร้างของเขาหนึ่งโครงสร้างสูงใหญ่ยาวของเขาแล้วก็ถ้าเป็นเพศผู้อย่างนี้เท่ากับว่าจะเก็บเป็นพ่อพันธุ์อีกไหมคะตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ ก็ไม่แน่อนาคตก็อาจจะเก็บไว้
อนาคต โหอย่างนี้ถ้าเก็บไว้โหล้นฟาร์มแน่เลย4 ตัวแน่เลย
<laughs> แต่ถ้าเกิดแบบมีคนสนใจแล้วก็ไม่แน่ครับอาจจะแบบไป
เปิดให้แบ่งปันเกษตรกรอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ไปทำสายกันหรือว่าไปไขว้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อนาคตต่อไปเงี้ยเราจะใส่สายพันธุ์ไหนต่อคะอย่าง
ก็ใส่
แม่ถุงเงินตัวนี้
สายพันธุ์ที่มีอยู่ในฟาร์มนี่แหละครับพ่อพันธุ์ที่มีอยู่นะครับ
ก็คืออาจเป็นแสน
อาจจะเป็น รุ่นแบบรุ่นลูกเจ้าแสนอะไรเงี้ยหรือว่าเจ้าขุนช้างที่หลานเจ้าแสนบ้านนาอะไรเงี้ยอาจจะไขว้กันความหนาลึกใส่ความหนาลึกกับความใหญ่สูงครับบวกกับความเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับก็จะใส่กัน ก็จะลองดูครับทางฟาร์ม
จะเอาพ่อพันธุ์ทางฟาร์มของเราใส่
ครับ
โอ้ก็คือ
จะบีดกันเองในฟาร์มครับ
บีดกันเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ก็ดีนะพี่มองว่าถ้าบีดเองก็คือเหมือนวัดดวงกันไปเลยใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยอะไรอย่างนี้ไง
ใช่
เขาท่าถ้าบีดกันเองอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะบีดกันเอง
<laughs>
<laughs> แต่นี้เจอรายที่3นะคะที่จะบีดกันเองอะไรอย่างนี้ไงเห็นไหม
แต่บ้านนาคือเขาเจ้าเนื้อครับเจ้าเนื้อครับแล้วเขามีความที่แบบแค่หลังเขาดีแล้วก็แม่ถุงเงินเนี่ยคือตวาบเขาแบบไม่ลึกจนเกินไปครับดูแล้วรวมๆแล้วเขา
ใช่ใช่ อืม
smooth อะครับ
อืม
ครับท้ายแค่หลังอะไรเงี้ยแล้วก็การยืนทรงตัวเขาดีครับ
อย่าง
หน้าเขาเปิดรับแบบเหมือนแบบเหมือนนางงามอะ ครับ
อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยคือเขามีความสมบูรณ์เกือบ 100% อย่างเงี้ยเราแทบจะไม่ได้ปรับตรงไหนของเขาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราจะถ้าเอาสายพันธุ์แสนบ้านนามาใส่เงี้ยเราจะปรับทางส่วนไหนของเขาอะคะมองดูเจ้าถุงเงินดูนะ
ปรับของเรื่องกล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้อ
ใช่ครับกล้ามเนื้อครับอาจจะเป็นกระดูกเรื่องกระดูกเรื่องกล้ามเนื้อครับแล้วก็ให้เขาดูแบบเป็นควายไทยเก่าๆอะครับ
โอ้ เพราะพี่มองดูแล้วนี่คือความสวยความ smooth ความสวยสง่าของเขานี่คือถุงเงินมีพร้อมเกือบทุกอย่างแล้ว
ถือว่าครบเลยครับตัวนี้เรื่องเสาหน้าเรื่องบ่าหน้าเรื่องเล็บอะไรเนี่ยดีหมดครับกระเบนหงกระเบนหางผู้หางครับดก ดีสวยครับ
ท้องเขาก็อ่างด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับอ่างเขาอ่างไม่เฟสไงครับ
อ่าง
เพราะว่าบ่าหน้ากับตูดเขากว้างรับกับพุง
ต่อไปแยกท้ายเขาต้องให้ เพราะว่าเขาท้องอ่างแต่ท้องอ่างไม่ย้วยท้องอ่าง
ใช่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 บางตัวอ่างแต่พุงไงครับ
ดูดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะใช่ใช่
แต่อันนี้เขาไม่อ่างแต่พุงไง
เขา
เขาไม่เฟสไม่เฟสหน้าไม่เฟสหลัง
ไม่สู้เลยนะคะเนี่ยขนาดลูกน้อยเนี่ยคือเขากิน
<laughs> ไม่สู้ครับ
ไม่สู้ไม่อะไรเลยพี่เต๋อ
กินหญ้ากินฟางธรรมดานี่ครับ
พี่เต๋ออยากเล่นของเขานี่ดูนี่อย่างที่น้องแซมบอกนี่คือแข้งขาของเขากล้ามเนื้อของเขาเป็นปั้นๆเลย
ป้องขาเขาจะเป่า
แม่เลยครับ
ป้องขาหน้าป้องขาหลังเขาจะเป่าเหมือนกันเลยครับ
แล้วเล็บเท้าเป็นเล็บเท้าที่เวลาคว่ำ
ใช่ครับเขาจะยืนปลายเท้าครับเขาไม่ยืนส้นเท้าครับ
โอ้จริงๆยืนเต็มเท้ามาก
เขาใช่ใช่เขาจะยืนปลายเท้ายืนเหมือนนางงามเขายืนปลายเท้ายืนแบบเขย่งอ่ะ
เขา เขายืน
อ่า
ดูดิเขายืนนิ่งมากเลยดูเท้าของเขาดูเล็บเท้าของเขาเท่ากันมากเลยอะค่ะเท่ากันมากเลยอะค่ะ
ใช่ครับ เล็บเขาสนิทด้วยครับ
สนิทเท่ากันจริงๆเลยนะคะดูรังนมของเขาอย่างที่น้องแซมบอกคือรังนมจะต้องใหญ่ตอนนี้คือเขา
ใช่ครับ
มีลูกน้อยอาจจะแบบถูกกระตุ้นไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ที่ความยาวของเขานี่ยาวพอกับ
ครับ
กว้างเท่านี่เลยของ
เป็น หนาสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
ความยาวของเขาแม่นจริงๆวิเล็บเท้า พี่ชอบมากเลยเล็บเท้าของเขาสวยงามเท่ากันเด้อย่างที่น้องแซมบอกทั้งแบบถุงเท้าของเขามาหน้าอุ้งมะพร้าวของเขาใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับปองขาเขาเป่าครับเขายืนสวยยืนสง่าครับ
แม่ถุงเงินอย่างเงี้ยคือเขา5 ปี
ครับผม
อย่างนี้เขาก็จะเริ่มเติบโตไปได้อีกเรื่อยๆสิคะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเขาจะขยายอ่างกว่านี้และขยายสูงกว่านี้เพิ่มความสูงกว่านี้แล้วเขาขยายอ่างกว่านี้
โห ค่ะ ใช่ เพราะว่าดูแล้วนี่ช่วงตรงนี้คือเขาสามารถยังไปได้อีกไกลช่วงสะโพกใช่ช่วงสะโพกหลังของเขาช่วงตรงนี้เขายังมีความยาวได้อีกเพราะว่าควายเขาบอกว่าเจริญเติบโตเต็มที่นี่ประมาณ7 ปี
ใช่ครับท้ายเขาจะกว้างกว่านี้ครับ 7 ปีครับ
7 ปี อันนี้เขา5 ปีโอ้โหอย่างนี้เท่าที่แน่คือ
มีเวลาอีก2 ปี
ใช่ความสูงต้องมาละ
ใช่ครับบ่าหน้าก็จะออกอีกมะพร้าวห้าวก็จะแบบ
ใหญ่ไปอีก
ใหญ่ขึ้นอีกเต็มขึ้นกว่านี้ครับและเข่าก็จะยาวเปิดช้อนกว่านี้ครับเพราะว่าตัวนี้เขาครบเลยไพลีเข่าอะไรเหลี่ยมเข่านี่สวยเลยครับไม่ได้แบบโดยไม่ต้องแต่งครับ
สวย ค่ะ ค่ะ พี่เต๋อมาจับนมเขาดิอยากรู้
ไม่เป็นไร
<laughs> เขาบอกอย่างที่น้องแซมบอกคือช่วงท้ายของเขานี่เขาบอกว่าการซื้อควายจะต้องเหมือนลักษณะเหมือนตู้เย็น
ครับ
จะต้องตรงเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่ครับ
อันนี้คือเขาเริ่มได้มาแล้วนี่ความหนาของเขาได้บั้นท้ายของเขาได้แล้วก็ที่สำคัญคุณแม่ชอบมากเลยนะคะคือนี่ช่วงท้ายของเขาช่วงสะโพกของเขาอุ้ยแต่โคนหางเขาใหญ่มากเลยอ่ะ
กระเบนหางใหญ่ครับ
โคนหางใหญ่มากเลย
แล้ว ตะกุยหลังข้างบนนะครับเขาส่งไปที่หางเลยครับก็เลยดูตูดสวย
ค่ะ ตะกุยหลังก็คืออยู่ช่วงตรงนี้ใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับไม่แทรกครับตะกุยหลังไม่แทรกครับ
เนี่ย ก็คือ smooth ลงมาอย่างนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ช่วงสะโพกเหมือนช่วงสะโพกของเขาช่วงท้ายของเขายังมีความอย่างที่
ครับผม
ใกล้ๆกับช่วงไหล่หน้าของเขา
ใช่ครับมันทำให้ดูเหลี่ยมตูด smooth นะครับ
ค่ะ
ใช่
สวยเหมือนช้างเลยอ่ะเหมือนบ้านท้ายนี่เหมือนช้างเลยนะ
<laughs> กระเบนหางเขาดีครับ
ใช่ค่ะโห
กระเบนหางสวยและผู้หางดกตกเอ็นต้อยเลยครับ
น้องแซมนี่คือสังเกตพฤติกรรมเจ้าถุงเงินนี่ประจำเลยค่ะเนี่ยว่า
ก็มา
มาเรื่อยๆถึงแบบว่า
ตลอด
คือค่อยๆเห็นพัฒนาการของเขานี่ประจำเลยนะทั้งเรื่องโคนหางทั้งเรื่องสรีระของเขาบั้นท้ายของเขาอะไรอย่างนี้ที่ดูช่วงหลังของเขานี่เหมือนเขายังสูงใหญ่ยาวมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
โหเขายังไปได้อีกไกลดูช่วงตรงนี้ของเขานี่โห พี่มองว่าเขาน่าจะสูงใกล้ใกล้เคียงกับพี่แล้วนะคะเนี่ยคือน่าจะ150กว่าหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจนะดูพี่เต๋อมาวัดดิพี่เต๋อ
150 บวกครับ
ใช่ไหมเพราะพี่เต๋อนี่ก็สูง145ได้แล้วนะคะเนี่ย
สูงก็พี่เต๋อแล้วครับตอนนี้
สูงกว่าโอ้พี่เต๋อดึบครึ่งของเขาเลยพี่เต๋อไปฝ่ามือนึงเลยอะค่ะพี่ได้ทริคมาอีกอย่างหนึ่งเขาบอกช่วงกระเบนหางของเขาปิดอวัยวะเพศสนิทอย่างเงี้ยเท่ากับว่าส่งลูกที่ดีด้วย
ครับจะ
อันนี้เป็นความเชื่อ
ทำให้ลูกตูดสวยครับ
ค่ะ
ใช่และตัวแม่เองก็ตูดสวยครับเพราะว่าเขาเรียกกระเบนหางใหญ่ครับถ้าเกิดประมาณ3
โอ้
นิ้วถึง4 นิ้วครึ่งจะใหญ่สวยครับ
นี่นะคะคือได้ทริคไปทีละนิดทีละน้อยเหมือนกันนะคะคือน้องแซมนี่ก็คือให้ความรู้ได้เพิ่มเติมที่มากมายพอสมควรเลยนะคะหลายๆอย่างอย่างตัวนี้คือเขาก็มีจุดเด่นในตัวของเขามากมายหลายแทบจะไม่มีจุดด้อยของเขาในตัวนี้คือความสมบูรณ์ของเขาทุกอย่าง
ใช่ครับ ยืนสง่าสวยเลยครับ
แล้วอย่างเงี้ยเราจะมีโครงการที่จะพัฒนารุ่นลูกเพาะรุ่นลูกของเขาเนี้ยเดินสายประกวดอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะน้องแซม
ใช่ครับก็จะเดินสายประกวดโดยที่บีดจากฟาร์มเราเองเนี่ยครับครับโดยที่ว่าใช้อาจจะใช้แม่
ค่ะ
ควายกับสายที่มีอยู่ในฟาร์มครับเพราะว่าส่วนมากก็พ่อก็ได้สายดีๆมาแล้วครับแม่ก็สายดีแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สายเหล่าเก่าของอุทัยเลยไงครับ
เหล่าดั้งเดิมเลยล่ะพี่มองว่าเป็นเหล่าดั้งเดิมของลุงเหล่าเลย
ครับ เหล่าใช่เหล่าดั้งเดิมเหล่าแรกๆเลยแทบจะเกิดไม่ทันเลยครับ
ใช่ใช่โหเพราะว่าสายลุงเหล่านี่คือมีคนมีความต้องการค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่นะคะคือเหล่านี้คือเหมือนเขาส่งลูก
ใช่ครับ
ควายที่ออกมาที่ดีเกือบทุกตัวเลยเหมือนกันเลย
เป็นควายเขาส่งลูกอัตลักษณ์สวย
ใช่
อัตลักษณ์สวยครับ
ลูกดีลูกสวยที่สำคัญคือสมบูรณ์เกือบทุกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยคือความสวยของเขานะคะอะไรอย่างนี้นี่อย่างตัวนี้อย่างคุณแม่ก็ชอบเขานะคะคือที่แน่ได้ความยาวของเขาแล้วล่ะยาวมากเลย
ใช่ครับ
ยาวจริงๆควายสวยนี่คือน้องแซมได้มายังไงอะไรยังไงคะน้องแซม
ได้มาจากทางอีสานครับ
ทางอีสาน
ครับผม
ป้าดไก่แท้ แล้วเรามองเห็นจุดเด่นของเขายังไงคะถึงอยาก
เป็นควายที่กระดูกใหญ่ครับ เป็นควายที่กระดูกใหญ่แล้วก็โครงสร้างดีครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เรื่องของพลังนมไม่ต้องห่วงนะครับพลังนมดีครับ
ตอนนั้นนี่คือน้องแซมไปที่บ้านของเซียนอาคมแล้วเงี้ยคือพลอยสวยเงี้ยเขามีท้องมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วมาคลอดที่นี่
ใช่ครับ
เป็นเพศผู้หรือเพศเมียคะ
เพศเมียครับ
ตอนนั้นที่เขามีท้องติดมาเงี้ยคือ ท้องกับตองหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับท้องก็ตองหนึ่งมาครับ แล้วก็มาคลอดที่นี่ครับได้เป็นตัวเมียครับ
ว้าวว้าวไม่ธรรมดาแล้วเขายังอยู่ไหมคะลูกของเขา
อยู่ครับอยู่ในฟาร์มเนี่ยครับ
โอ้เท่ากับว่าเราได้เห็นลูกหลากหลายสายพันธุ์มากขึ้นเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
แล้วตอนนี้คือเขาก็เพิ่งออกมา ตัวที่สองก็อยู่กับที่เราแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตัวที่สองอยู่ที่เรา
เป็นเพศเมียเหมือนกันอันนั้นคือเป็นท้องกับไผ่ที่ฟาร์ม
เจ้าไผ่ครับเป็นหลานของมณีแดงครับ